เด็ก สิบสาม เด็ก สิบสี่ ผู้หญิงไงกระโดดเล่นน้ำปรากฏว่าน้องเนี่ยจมน้ำหมดสติเลยนะเพื่อนๆที่อยู่บนฝั่ง
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใครจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เด็กชายโอนเขาเป็นเด็กซุกซนมาตั้งแต่เกิด นี่ไง เขาซนไหมล่ะ
ยายมาติดต่องานเรื่องอะไรคะ
อ๋อวันนี้วันนี้มาติดต่อเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดค่ะ
อ๋อ จะมาลงทะเบียนเด็กแรกเกิด อันนี้เป็นเอกสารประกอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเตรียมทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสูจิบัตรแล้วก็เอาไปกรอกที่บ้านนะคะ
อ่ะ
ที่บ้านเนี่ยคุณยายเลี้ยงหลานแบบไหนคะ
ก็จะให้เขาเล่นเขาเดินเขาคลานตามภาษาแหละค่ะ
อ๋อ ไม่มีคอกเนาะ
ไม่มีค่ะ
การเลี้ยงเด็กต้องมีคอกให้เด็กได้อยู่เป็นสัดส่วนนะคะ ทราบไหมคะว่าที่รพสตนอกเมืองมีคอกให้เด็กให้ยืม
เอาไปบอกต่อสิยาย
ได้เลยจ้า
วันนี้มาติดต่ออะไรคะ
วันนี้ จะมาติดต่อข้อให้เด็กของเด็กชายพัฒนาศูนย์
ค่ะเดี๋ยวไปติดต่อห้องพัฒนาการเด็กด้านนู้น
โอนโตขึ้นสองขวบแล้ว ต้องไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์นี้ยายมั่นใจได้ ครูน่ารัก น่ารักมากๆ น่ารักสุดๆไปเลย
อย่าใกล้ เอาให้ดังกว่านี้ครับ ถ้าเจอสระน้ำเดี๋ยวคุณครูถามว่าโอน
มั่นใจสองต่อ มีรั้วกั้น ไม่มีแหล่งน้ำเสี่ยงในห้องน้ำ ไม่มีสารเคมี ไม่มีนี่ นี่ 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 แล้วก็นี่ โอนหกขวบแล้ว จะต้องมีความรู้ในการอบรมกันหน่อย ต้อง ซี พี อาร์ เป็น ต้องมีทักษะในการลอยตัว การตะโกนโยนยื่น ได้ทักษะมาเต็มเลยนะเรา
ไอโอนไปปั่นจักรยานเล่นไป โอเค ไปกัน
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้าให้ด้วย
อุ้ยไม่ทันเสียแล้ว ช่วยเขาหน่อยสิ
ได้ครับพี่
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใครจะช่วยอะไรเราได้บ้างมีทีมก่อการดีช่วยเราได้เยอะ
วงจรชีวิตของอาโอ๋น เป็นภาพสะท้อนการทำงานของทีมผู้ก่อการดีตำบลนอกเมือง พัฒนาจนเกิดนวัตกรรมดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศาลาสถานีอุปกรณ์ความปลอดภัยทางน้ำ สอง ซี พี อาร์ แอนด์ เอ อี ดี ตำบล และ สาม ตำบลปลอดภัยด้วยเครือข่ายใยแมงมุม นอกจากนี้เรายังได้รับความภาคภูมิใจจากนวัตกรรมด้วยรางวัลที่ตอบแทนการทำงานของเราค่ะ หนึ่ง ยกระดับให้เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายชุมชนปลอดภัย โดยอปท สอง การดำเนินงานการแพทย์ฉุกเฉินของอปทอย่างมีคุณภาพ สาม ชนะเลิศระดับทอง ดีเด่น ทีมผู้ก่อการดีป้องกันการจมน้ำ สี่ อาหารริมบาทวิถีของตลาดสเรนมาร์เก็ต และ ห้า การประเมินมาตรฐานคุณภาพระบบบริการ ด้านสิ่งแวดล้อมของอปท อี เอช เอ เจ็ดพัน อี เอช เอ สี่พันหนึ่ง และนี่ก็คือความภาคภูมิใจที่แสดงถึงอัตลักษณ์ วิถีความปลอดภัย สไตล์คนสุรินทร์ของเราค่ะ